เหนื่อยแต่ไม่ยอม และพร้อมทำตามหัวใจ หยุด เหตุการณ์ร้ายๆเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ขอเพียงความเข้าใจให้กันบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่เข้ามาหลากหลายโอ้ อย่าปล่อย ให้ใครต้องสู้เดียวดาย ก็เพราะสุดท้ายที่เรียกว่าความสำเร็จ มันจะไม่มี ช่วยป้องกัน หยุดเชื้อ ก็เพื่อชาติ ร่วมประกาศสู้โควิดและคิดช่วยเหลือ มีมากมีน้อยแบ่งปันสันจุนเจือทั้งนี้ก็เพื่อ ช่วยกันฉันคนไทย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ ท่านกำลังรับชมการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถ่ายทอดสดจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ ผมดรนายแพทย์วรสโชติพิทยสุนนท์ โฆษกกรมสุขภาพจิต รับหน้าที่ดำเนินรายการการแถลงข่าวในวันนี้ครับ พี่น้องประชาชนครับ โดยทางสคบครับในช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเล็กน้อยนะครับ โดยมีการย้ายการแถลงข่าวมาที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ และการแบ่งช่วงออกเป็นสองช่วงนะครับ โดยช่วงแรกจะเป็นรายการรายงานสถานการณ์ประจำวันโควิด สิบเก้า นะครับ โดยทางสบคและช่วงที่สองจะเป็นการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขครับ โดยจะเป็นอย่างนี้ต่อไปในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โดยในช่วงแรกวันนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนครับที่ต้องรับทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ประจำวันโดยท่านโฆษกสบคครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินและท่านที่ได้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานครับท่านผู้ช่วยโฆษกสบคครับแพทย์หญิงพันประภายงตระกูลครับและในช่วงที่สองนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่ครับของการไปใช้บริการที่แผนกฉุกเฉินหรือแผนก อี อาร์ ตามโรงพยาบาลต่างๆครับโดยท่านนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชครับรองอธิบดีกรมการแพทย์และนายแพทย์เฉลิมพลชัยรัตน์ครับผู้อำนวยการสำนักการแพทย์เขตสุขภาพที่สิบโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีครับแต่ก่อนอื่นเลยครับเข้าไปสู่การรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันโดยท่านโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า อาจารย์ทวีสินวิษณุโยธินครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับผมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับในฐานะโฆษกสบคขออนุญาตมารายงานตัว พี่น้องประชาชนเพื่อแถลงข่าวประจำวันวันนี้วันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขครับเหมือนกลับมาที่บ้านเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่จำเป็นนะครับเรื่องของหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยยังต้องใช้อยู่เสมอก็เน้นย้ำตรงนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรายงานสถานการณ์ประจำวัน ทั้งหลายที่เคย รายงานมาโดยผมเองวันนี้จะขอมอบให้ทางผู้ช่วยโฆษกนะครับแพทย์หญิงพันประภายงตระกูลหรือหมอบุ๋มนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับขออนุญาตเกริ่นนำสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากมีประเด็นที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและทางสบค รวมถึงนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับวันนี้นำเรียนว่ายังมีตัวเลขผู้ที่ต้องเอ่อได้รับการดูแลในฐานะผู้ป่วย โรคโควิด สิบเก้า อยู่ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็ยังมีจากที่เราเรียกว่าในส่วนของสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้หรือ State Quarantine นะครับวันนี้มีอยู่สองรายส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรนั้นจะ กล่าวโดยทางผู้ช่วยโฆษกต่อไปนะครับที่ผมต้องนำเรียนตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีกลุ่มบุคคลต่างๆนะครับที่ไม่ทราบว่ามาจากส่วนงานไหนที่ปรากฏอยู่ในข่าวนะครับบอกว่าได้เข้าไปนะครับเรียก รับเงินในการที่จะ เสนอตัวให้เป็นโรงแรมที่จะใช้เป็นสถานที่กักตัวคนไทยที่กลับมาจากต่างแดน หรือที่เรียกว่า State Quarantine นะครับพูดง่ายๆคือจะไปขอหักหัวคิวนี่แหละครับ ซึ่ง นำเรียนนะครับว่าในเรื่องนี้ทางสบคนะครับโดยชุดย่อยที่ได้รับผิดชอบคือสปม.หรือศูนย์ปฏิบัติการด้านความมั่นคงซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบด้านนี้ทั้งในส่วนของกลาโหมมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศ เรายืนยันนะครับว่าไม่เคยมีหน่วยงานที่ออกไปทำหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ในการที่จะต้องไปมีส่วนต่างหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับท่าน โรงแรมทั้งหลายที่เข้ามาต้องขอขอบพระคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยเราก็ซึ้งใจอย่างมากอยู่แล้วนะครับจะไม่มีการไปเอารัดเอาเปรียบใดๆทั้งสิ้นถ้าโรงแรมหรือหน่วยงานใดๆนะครับรับทราบแล้วก็เห็นพฤติการพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากบุคคลกลุ่มดังกล่าวนี้แจ้งความดำเนินคดีได้ทันทีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้สบคโดยท่านผู้อำนวยการศูนย์ให้ความสำคัญเป็นอย่างสูงแล้วก็มีไม่กี่แห่งนะฮะที่ตอนนี้เราก็ได้เปิดเพื่อที่จะเพิ่มให้มีความเป็นหลากหลายอย่างที่เคยนำเรียนก็คือ Alternative State Quarantine หรือโรงแรมที่มีคุณภาพในระดับที่สูงขึ้นสำหรับผู้ที่มีศักยภาพแต่ว่าต้องได้รับการจ่ายนะครับค่าใช้จ่ายของตัวเองนะครับครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับเรื่องของการที่ มีการประกาศนะครับนำเสนอจากทางสบคมาว่าเราจะมีการต่ออายุของพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน สิ่งที่ได้รับการ ตอบสนองกลับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับพี่น้องประชาชนที่โดยส่วนใหญ่ก็เข้าใจแล้วก็รู้ในเรื่องของสถานการณ์นี้ที่จะต้องต่อเนื่องออกไปซึ่งตรงนี้นี่เองครับ ในเรื่องของข้อกฎหมายมีความสำคัญในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้เรื่องกฎหมายครับเป็นเรื่องของความร่วมมือของพี่น้องประชาชนที่จะมีต่องานด้านนี้กฎหมายไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญแต่ความร่วมมือที่จะทำให้เกิดการ ยับยั้งหรือป้องกันควบคุมโรคต่างหากครับที่มีความสำคัญซึ่งวันนี้ก็ขออนุญาตได้เกริ่นนำเล็กน้อยนะครับสำหรับในเรื่องของการแถลงข่าวนะครับสำหรับวันหยุดนี้ก็อยากจะให้เป็นการผ่อนคลายนะครับ จะไม่มีเรื่องอื่นๆนอกจากเรื่องของสุขภาพสักอย่างเดียวนะครับซึ่งคำถามคำตอบถ้าจะมีเกิดขึ้นมานะครับในเมื่อเรามาตั้งอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขก็จะมีทีมงานที่จะมาตอบข้อซักถามเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพของท่านอย่างเต็มที่นะครับก็ขอได้เน้นย้ำในเรื่องของข้อคำถามที่จะเข้ามาเราก็ยินดีที่จะตอบตรงนี้นะครับครับก็ต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะให้ทาง ผู้ช่วยโฆษกคนใหม่นะครับได้เข้ามาทำหน้าที่นี้นะครับขอให้คุณหมอพันประภายงตระกูลได้ทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงพันประภายงตระกูล รายงานตัวในฐานะผู้ช่วยโฆษกสบคค่ะ และในวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม หก วันหลังจากมีมาตรการการผ่อนคลายในระยะที่สองนะคะ วันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเรามีจำนวนทั้งสิ้น สาม รายนะคะ ทำให้มีผู้ป่วยสะสมจำนวน สามพันสี่สิบ ราย เป็นผู้ป่วยกลับบ้านเพิ่มขึ้น หก รายนะคะ รวมเป็น สองพันเก้าร้อยสิบหก ราย และยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หกสิบแปด รายนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ จำนวนผู้เสียชีวิตยังคงเท่าเดิมอยู่ที่ ห้าสิบหก คนค่ะ สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะคะ ที่พบเพิ่มขึ้น พบเป็นผู้ป่วยคนไทยที่กลับจากต่างประเทศและอยู่ใน State Quarantine นะคะ สอง ราย และเป็นผู้ป่วยที่ไปสถานที่ชุมชน หนึ่ง รายค่ะ สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะคะ ที่ไปสถานที่ชุมชน เป็นผู้ป่วยชายนะคะ สัญชาติอิตาลี อายุ สี่สิบเก้า ปี อาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ และเข้าการตรวจรับเชื้อ ตรวจหาเชื้อนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ผู้ป่วยรายนี้ไม่มีอาการนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้า State Quarantine นะคะ มี สอง ราย รายแรกนะคะ เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ อาชีพนักศึกษา เดินทางกลับจากประเทศอียิปต์ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม และเข้าพักใน State Quarantine ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ในวันที่ เก้า พฤษภาคม มีอาการไข้ไอและท้องเสีย พร้อมเข้ารับการตรวจเชื้อแต่ไม่พบเชื้อ และตรวจหาเชื้อครั้งที่สองนะคะ แล้วก็พบเชื้อในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ผู้ป่วยรายที่สองที่อยู่ใน State Quarantine นะคะ ที่พบติดเชื้อในวันนี้เป็นผู้ป่วยหญิงไทย อายุ สี่สิบสาม ปี อาชีพพนักงานสปา เดินทางกลับมาจากประเทศอินเดียนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม และเข้าพักอยู่ใน State Quarantine ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ในวันที่ เก้า พฤษภาคม มีอาการไข้ไอและปวดศีรษะ คลื่นไส้และไม่ได้กลิ่น พร้อมเข้ารับการตรวจหาเชื้อและพบเชื้อในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นกราฟที่แสดงถึง มาตรการการผ่อนคลายนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่มีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะ และมีมาตรการการผ่อนคลายในระยะที่หนึ่งและระยะที่สองที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเรายังเป็นตัวเลขตัวเดียวนะคะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ในการให้ความร่วมมือในการป้องกันการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย การรักษาระยะห่างทางสังคม หรือว่า social distancing นะคะ การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ เพื่อให้เราสามารถก้าวเข้าสู่การมีมาตรการการผ่อนคลายในระยะที่สามและสี่ต่อไปได้ค่ะ สำหรับสถานการณ์ของการติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานที่กักกันของรัฐที่ส่วนกลางและในจังหวัดนะคะ การเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้ หกสิบสาม พบผู้ป่วยในที่สถานกักกันนะคะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ ราย เป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะ แล้วก็มีอัตราป่วยในกลุ่มผู้เข้ากักกันโรคอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ประเทศที่มีผู้ป่วยติดเชื้อนะคะมากที่สุดจากประเทศต้นทางก็คือประเทศอินโดนีเซีย ปากีสถาน คาซัคสถานค่ะ โดยในวันนี้ที่บอกว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือประเทศอียิปต์นะคะ ที่เดินทางมาจากอียิปต์เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นหนึ่งราย และก็จากอินเดียเพิ่มขึ้นหนึ่งรายค่ะ ต่อไปเป็นจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมจำแนกตามปัจจัยเสี่ยงนะคะ จำนวนผู้ป่วยที่ยืนยันสองสัปดาห์ล่าสุดหรือสิบสี่วันที่ผ่านมาตามปัจจัยเสี่ยงนะคะ มากที่สุดเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็เข้าใน state quarantine ของไทย มีจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด ราย และเป็นผู้ป่วยที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้า สิบ ราย ไปสถานที่ชุมชน ห้า ราย อาชีพเสี่ยง สาม ราย แล้วก็มีการค้นหาผู้ป่วยเชิงลึก เชิงรุกนะคะ ขออภัยค่ะ หนึ่ง ราย ต่อไปเป็นสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะคะ ในวันนี้มีผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ ทั้งสิ้น ห้าล้านสามแสนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รายนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย เป็นผู้ป่วยที่หายแล้ว สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราย และเสียชีวิต สามแสนสี่หมื่นสามพัน ราย หรือเพิ่มขึ้น ห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ ประเทศที่มีผู้ป่วยพบพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมากที่สุดนะคะ ก็ยังคงเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ พบผู้ป่วยรายใหม่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ รองลงมาคือประเทศบราซิล แล้วก็รัสเซียนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้น สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ราย และประเทศรัสเซียนะคะ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะ สำหรับสถานการณ์ในกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็เอเชียนะคะ ประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราที่มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นมากที่สุดตอนนี้ นำมาเลยก็คือเป็นประเทศอินเดียนะคะ พบผู้ป่วยรายใหม่ถึง หกพันห้าร้อยหกสิบแปด ราย ทำให้มีผู้ป่วยสะสมยืนยัน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย รองลงมาคือปากีสถาน สองพันหกร้อยสาม ราย และบังกลาเทศพบผู้ป่วยรายใหม่ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ รายค่ะ ส่วนประเทศไทยยังอยู่ที่อันดับที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ อันนี้เป็นกราฟแสดงนะคะว่าผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องก็คือเป็นประเทศอินเดีย ปากีสถาน แล้วก็บังคลาเทศค่ะ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจในต่างประเทศนะคะ มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในบราซิลนะคะ เพิ่มพุ่งเกิน สองหมื่น ราย กระทรวงสาธารณสุขของบราซิลออกแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ รายงานสถานการณ์รายวันในประเทศเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ว่ามีการยืนยันผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย เป็นสถิติรายวันสูงสุดครั้งใหม่นะคะ ทำให้มีจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สองพันแปดสิบสอง ราย วิกฤตครั้งนี้นะคะ ผู้ว่าการรัฐส่วนใหญ่ยืนยันว่าประชาชนจะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติดั้งเดิมได้อีก เพราะต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการติดโรคค่ะ และเพิ่มแนวทางการปฏิบัติให้กับกิจการทุกประเภท ประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือของอินเดียค่ะ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายวันในอินเดียเป็นสถิติสูงสุดครั้งใหม่ค่ะ กระทรวงสาธารณสุขของอินเดียออกแถลงการณ์เป็นรายงานสถานการณ์รายวันของโควิด สิบเก้า ในประเทศอินเดีย พบว่ามีผู้ป่วยยืนยันในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นถึง หกพันห้าร้อยหกสิบแปด ราย เป็นสถิติรายวันสูงที่สุดครั้งใหม่ค่ะ และเพิ่มจำนวนผู้ป่วยสะสมเป็นอย่างน้อย หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย มากเป็นอันดับ สิบเอ็ด ของโลกค่ะ นายกรัฐมนตรีของอินเดียนะคะ ประกาศมาตรการล็อกดาวน์ครอบคลุมทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ และมีการต่อเวลาเป็นระยะ หากไม่มีการต่อเวลาอีก กำหนดการปัจจุบันจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแถลงการณ์นะคะ จากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ